สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกน้อยชนะ นักเรียนศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนเทพลีลาค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศในงานเสวนาพบนักเขียนซีไรต์ปี 2556 ค่ะ ซึ่งในปีนี้นั้นเป็นปีของหนังสือประเภทกวีนิพนธ์ค่ะ และกวีซีไรต์คนล่าสุดของประเทศไทยของเรานะคะ ก็คือคุณอังคารจันทาทิพย์จากกวีนิพนธ์เรื่องหัวใจห้องที่ 5 ค่ะ และในปีนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่านักเขียนซีไรต์ทั้ง 10 ชาติในอาเซียนนะคะ ได้มาเข้าร่วมในงานเสวนาในครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับภาพบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีและใคร่ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณามาร่วมงานเสวนาพบนักเขียนซีไรต์ 2556 ในวันนี้ ธนาคารกรุงเทพได้ให้การสนับสนุนการจัดประกวดรางวัลซีไรต์มาตั้งแต่พ.ศ. 2527 ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของธนาคารกรุงเทพที่ได้ให้ความสำคัญและได้สนับสนุนการสร้างสรรค์งานศิลปะและวัฒนธรรมตลอดจนวรรณกรรมอย่างต่อเนื่อง
ก็ล้วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหม่ๆขึ้นกับในภูมิภาคนี้ขึ้นกับทุกประเทศในภูมิภาคนี้ อย่างไรก็ตามการรู้จักทำความเข้าใจโดยผ่านวรรณกรรม เพื่อจะเข้าใจความคิดจิตวิญญาณนั้นจะต้องร่ำรวยเรื่องเล่าและวรรณกรรม ประชาคมที่ยิ่งใหญ่และมีพลังในอัตลักษณ์ของตนนั้นต้องมีนักบันทึกที่ยิ่งใหญ่ด้วย วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่นักเขียนนักบันทึกเรื่องราวของภูมิภาค นี้
Moderators are Mr. Suvit Intarachaloem, Vice President at Public Relations Department, Bangkok Bank, and Ajahn Oraya Suttabut, Part-time Lecturer and Board Member of Sanya Thammasat Institute for Democracy at Thammasat University.
เป็นคุณเจเด็ดกำจรเดชก็มานะครับ ก็คือในเรื่องของผู้ออกแบบเส้นขอบฟ้า ยังมีของคุณโชคชัยบัณฑิตนะครับ ของฝากจากแดนไกลก็ส่งเข้ามานะครับ นอกจากนั้นยังมีผลงานของบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ เทพลีลาตอบได้ไหมครับ ว่าใครมีบุคคลที่มีชื่อเสียงส่งเข้ามา เรื่อง
ตัวช่วยไหมคะพี่ใบ้นิดนึง
สิ่งที่สวย
ตัวอักษรแรก
เดี๋ยวนะจ๊ะสิ่งที่สวยงามมักไกลออกไป จากเป้อารักษ์ครับ เป้อารักษ์มีผลงานส่งเข้าประกวดซีไรต์หนึ่งเรื่องนะครับ เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง
We have an entry from a Thai singer.
แล้วก็นายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยคุณเจียนสมสัมพันธ์ก็จะ กล่าวชื่นชมและให้กำลังใจนักเขียนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มกันได้เลยครับ ก็ เราจะมีเวลาทั้งหมด จนถึง บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับก็
ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนะครับ
So in terms of the order of our activities, today we will have official opening speeches by Kun Posit from the Bank of Thailand, and then also
Bangkok Bank Executive Chairman.
Bank of Thailand, <laughs> Bangkok Bank, <laughs> yes, and then also the president of TAPEN Thailand, and then after that,
So, any question?
maybe this question for now, and then maybe some more questions afterwards นะคะพวกนี้ก็ต้องอาศัยเลยค่ะทักษะเหมือนกันที่จะตามงานเขียนแบบนี้นะคะก็ ดูจะเป็นคนที่ทดลองเขียนบางทีก็เขียนเรื่องแต่งที่เกี่ยวกับการ เขียนหนังสือนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนหรือว่าเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกได้ว่าเนี่ยคนเขียนกำลังเขียนเรื่องในขณะที่เราอ่านไปด้วยนะคะแต่ว่ากำลังสำคัญของ
2010 Award from the Language Center of the Ministry of National Education with short stories a version by
After Helsinki Pledge. Aceh is one province in Indonesia.
Now you know how many years I'm 66, she's 61 already. <laughs>
Right.
ค่ะ
And that time until now, how many years?
ก็เปลี่ยนสถานภาพนะคะจากแปลหนังสือมาเป็นผู้แปลให้แล้วก็มาเป็น
ใช่ครับ
มีความขัดแย้ง ในตัวเอง แล้วก็ความขัดแย้งกับคนอื่น หลาย ๆ เรื่องนะครับ คือ ให้พูดถึง concept ของ สือใช่ไหม ผมว่า มนุษย์แต่ละคนมีเรื่องเล่าของตัวเองนะครับ คนในแต่ละวัฒนธรรมมีเรื่องเล่าของตัวเอง มีความเชื่อต่างๆของตัวเอง แต่ผมรู้สึกว่ายุคปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนไปแล้วฮะระบบความสัมพันธ์ระหว่าง คนกับคนคนกับธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งคนกับความเชื่อแบบดั้งเดิมอะไรทำนองนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ซึ่งความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันนำปัญหาหลายๆอย่างมาให้กับผู้คนในแต่ละพื้นที่แต่ละวัฒนธรรม เสร็จแล้วทีนี้ มันเกิดเป็นความขัดแย้งของคนซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแล้วก็ ปัญหาเหล่านี้มัน ข้ามพรมแดนไปแล้ว เรากำลังพูดถึง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้พูดถึงความเป็นอาเซียน ในมิติที่เน้นไปทางเศรษฐกิจมากกว่าที่จะพูดถึงมิติทางด้านวัฒนธรรม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเสร็จแล้ว ความหลากหลายเหล่านี้นะฮะก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของคอนเซ็ปต์ของ หนังสือเล่มนี้นะครับพูดถึง ปัญหา ระหว่างรัฐต่อรัฐหรือปัญหาระหว่างความขัดแย้งของคนในประเทศของเรา ปัญหาทาง ภาคใต้ปัญหาทาง ที่ตะวันออกไทยกัมพูชาอย่างนี้เป็นต้นปัญหาคนอพยพ ปัญหาชนกลุ่มน้อยอะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า ประเด็นเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ สำคัญเพราะว่า เมื่อเราพูดว่าโลกไม่มีพรมแดนปัญหาก็ไม่มีพรมแดนของมันเหมือนกัน ความขัดแย้งก็อาจจะไม่มีพรมแดน คือหัวใจห้องที่ห้ามีนักวิจารณ์บางท่านเขาบอกว่ามันเป็นหัวใจของ ความ ปรารถนาดีต่อกัน ด้วยความปรารถนาดีต่อกันนี่แหละที่เราจะทำให้เราผ่านพ้นความขัดแย้งต่างๆไปได้ คอนเซ็ปต์ของมันก็ประมาณนี้ครับ
For all this, but so I become a famous modern poet at the time. Okay. Hello. Oh, so.
Coi những người đấy là coi những người lính ấy là minh sư, là ông thầy sáng suốt của mình.
โอเคนะคะ ก่อนอื่นขอสวัสดีคนไทยทุกคนเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้มาร่วมงาน ซีไรต์ ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ หนูขออนุญาตเรียกคุณน้านะคะ ค่ะ อยากจะทราบว่าคุณน้านะคะ ที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ผู้ดำเนินงานซีไรต์นะคะอยากทราบว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่วิชาพินิจวรรณกรรมซีไรต์เป็นที่รู้จักมากมายขนาดนี้คะของสื่อต่างๆอะค่ะ
เป็นที่น่ายินดีนะครับเพราะว่า เรื่องของ การใช้ภาษาไทยเนี่ยขณะนี้ เป็นประเด็นที่ผู้ใหญ่ให้ความเป็นห่วงกันมากว่า ความสามารถทักษะในการใช้ภาษาไทยของเยาวชนเนี่ยตอนนี้ อาจจะด้อยลง เนื่องด้วยสภาพของสังคมเรื่องของสื่อคือตอนนี้เราเขียนหนังสือกันน้อยลงจะใช้วิธี จิ้มวิธีพิมพ์กันมากขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่าด้วยความที่เราก็
พิมพ์เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิถีชีวิตเปลี่ยนไปทำให้เวลาที่จะอ่านหนังสือก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเมื่ออ่านน้อยลงเนี่ยทักษะ ความหลากหลายในการใช้ภาษาเนี่ยก็น้อยลงเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหวังว่าวิชาพินิจวรรณกรรมเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยผลักดันให้ เยาวชนเนี่ยได้ให้สนใจที่จะศึกษาภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาของเราเนี่ยแล้วมันก็เป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์มากควรอย่างยิ่งที่จะได้รับการส่งเสริมต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอยากหนูอยากจะทราบอีกข้อหนึ่งนะคะว่าในฐานะที่โรงเรียนของหนูนะคะเปิดการเรียนการสอนวิชาพินิจวรรณกรรมซีไรต์นะคะอยากจะทราบว่าทางคณะกรรมการนะคะหรือว่าทางคณะกรรมการผู้จัดงานซีไรต์เนี่ยนะคะมีแนวทางที่จะส่งเสริมยังไงบ้างคะในการเรียนการสอนวิชาเนี้ยค่ะ
ในแง่ของ ในฐานะที่เราเป็นธนาคารเนี่ย เรา ยินดีสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนในบทบาทที่เราจะทำได้ ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่ เราเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานซีไรต์เนี่ย เมื่อมีงานนี้ เราก็อยากเชิญให้โรงเรียนมาร่วม ซึ่งไม่ใช่แต่เพียงเทพลีลาอยากจะให้โรงเรียนอื่นๆเนี่ยสนใจตรงนี้ด้วยซึ่ง หวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะเป็นแรงกระตุ้นให้โรงเรียนอื่นสนใจและเข้ามาร่วมกับเราแล้วก็ให้สิ่งที่ ทุกๆคนในภาคการศึกษาในภาควรรณกรรมแล้วก็ภาคเอกชนอย่างเราเนี่ยมีส่วนช่วยผลักดันให้เรื่องของการศึกษาภาษาไทยเนี่ย มันเจริญงอกงามต่อไปครับ
Art Studio.
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณน้าสุวัสดิ์มากเลยนะ
Art?
คะ
Yes, Art Studios.
Art studio, oh, you means my novel, isn't it? Art studio. Oh, because my novel is writing about few artists in the studio there. They every Sunday go and practice art, painting. So this called art studio, and then this group of people, they have a different faith.
The Sea Awards are a very prestigious award, and it's very fortunate for us writers to be recognized. This is a privilege and honor, and at the same time a responsibility that we ought to take seriously when we go back home, because awards are not just for prestige. No, they also carry with it a certain responsibility. We have to write, and we have to be responsible with our writing.
Oh, okay. Thank you.
Thank you.
ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ เป็นศิลปินแห่งชาติและเป็นกวีซีไรต์ปีพุทธศักราช 2523 นะคะ ในกวีนิพนธ์เรื่องเพียงความเคลื่อนไหวค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ กับอาจารย์ค่ะหนูอาจารย์ เดี๋ยวสวัสดีอาจารย์ก่อนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะหนูจะถามอาจารย์ว่าสำหรับในปีนี้นะคะ กรุงเทพมหานครของเรานะคะ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเมืองหนังสือโลกหนูจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีเคล็ดลับในการอ่านให้แก่เด็กและเยาวชนอย่างไรคะอาจจะอ่านเอานำอ่านไปสอบหรือว่าเพลิดเพลินจินตนาการ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ
อ่านเอาเรื่องดีกว่า หมายความว่าอ่านแล้วให้รู้เรื่อง อ่านให้เข้าใจเรื่องนั่นแหละหัวใจของการอ่าน เพราะการอ่านหนังสือก็คือการอ่านความคิดของคนอื่น การเขียนหนังสือคือการอ่านความคิดของเราเอง เพราะนั้นทั้งอ่านทั้งเขียนเป็นการทำงานทางความคิด เป็นทำงานเรื่องความเข้าใจ เข้าใจคือเข้าไปในใจอ่ะ อ่านเราต้องเข้าใจ เข้าใจความคิด ว่าเขาคิดยังไง และเข้าใจเราเองด้วยว่าเราคิดยังไง ความเข้าใจเนี่ยเป็นการทำงานทางความคิด ที่เป็นการพัฒนาความคิด พัฒนาปัญญา ในการอ่านจะเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุด
ค่ะ และตอนนี้นะคะ อาจารย์มีผลงานอะไรใหม่ ๆ มาฝากแฟนๆซีไรต์แล้วก็สามารถหาติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
หนังสือผมไม่มีขายทั่วไปนะ นอกจากร้านของลูกสาวชื่อร้านแมวหูหนาตรงอารีการ์เด้น <laughs> หน้ากระทรวงการคลัง หรือไม่ก็ในงานสัปดาห์หนังสือที่ศูนย์สิริกิติ์ ก็ปีนี้ก็มีออกมาเล่ม รวมเรื่องสั้นชื่อขโยงคนยาก ขโยงคนยาก นอกนั้นก็มีงานบทกวีเก่าๆแล้วมีอีกเรื่องเป็นเรื่องสั้นขนาดยาว หรือเป็นนิยายขนาดสั้นก็ได้ ชื่อปีซังข้าวน้อย ก็เป็นหนังสือเก่านั่นแหละ แต่ก็มีแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วย แล้วก็บทกวีที่เพื่อนเขารวมไว้พิมพ์ไม่นานแล้วก็เห็นว่ามันใช้ได้ก็เลยมา พิมพ์ใหม่อีกทีนึง ชื่อเหมือนข่าวความรักจักมา เหมือนข่าวความรักจักมาใครที่มีความรักก็น่าจะหาดูได้ ใครไม่มีความรักก็เล่มนี้ก็จะ ข่าวความรักต้องมาแน่ๆก็เป็นการรวมกลอนรักจากหลายๆเล่มมารวมไว้ในเล่มเดียวกัน
ค่ะ แล้วในวันสัปดาห์หนังสือในที่ Book Wonderland นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 18 นี้จะสามารถเจออาจารย์ได้หรือเปล่าคะ
ไปทุกวันนะผมไปทุกวันเพราะ มีบูธอยู่ ชื่อเกี้ยวเกล้าพิมพ์ประการ อยู่ในห้องแพนเรีย
ค่ะ
ก็ คงไปนั่งที่นั่นทุกวันตอนเย็นๆ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์มากๆเลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศในงานเสวนาพบนักเขียนซีไรต์ปี 2556 ค่ะ ดิฉันนะคะหวังว่าทุกๆคนนะคะคงได้รับความรู้ หรือว่าแนวทางในการเขียนหนังสือนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันนางสาวกมลชนกน้อยชนะ นักเรียนศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนเทพลีลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ